สวัสดีครับ วันนี้ช่องพ่อบ้านใจกล้าพาเตลิดนะครับ
จะมาแนะนำวิธีใช้
เครื่องขัดหน้าปูนฉาบนะครับ ตัวนี้ก็หาซื้อใน Shopee Lazada ครับ ราคาพันกว่าบาทนะครับ ก็เราจะมาแนะนำวิธีการใช้เครื่องขัดหน้าปูนกันนะครับ เมื่อเราทำการฉาบจนเต็มแผงแล้ว เราก็จะมาใช้เครื่องขัดหน้าปูนตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ก่อนจะใช้เครื่องนะครับ ก็ต้องรอให้หน้าปูนมันกล้ามก่อนนะครับ ถึงจะขัดได้นะครับ ถ้านุ่มเกินไปก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ ก็ให้หน้าปูนมันกล้ามๆจับดูมันไม่ยุบนะครับ ก็การใช้นะครับก็ให้คนหนึ่งคอยสลัดน้ำนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องขัดนะครับ หน้าปูนตามวิดีโอนี้นะครับ คนหนึ่งคอยสลัดน้ำ เพราะว่าจะช่วยให้หน้าปูนเราเรียบขึ้นนะครับ การใช้เครื่องตัวนี้ก็สะดวกนะครับ แล้วก็รวดเร็วต่อการขัดหน้าปูนฉาบนะครับ ตัวนี้ก็วิธีใช้ใช้ไม่ยากครับ ก็พอเราฉาบเต็มแผงแล้ว เราก็ใช้เครื่องตัวนี้แหละครับปั่นมันที่ซื้อมาก็จะมีอุปกรณ์แถมมาให้สามอย่างนะครับ มีตัวอุปกรณ์ในการผสมปูนนะครับ แล้วก็ตัวขัดหน้าปูน แล้วก็กรองน้ำนะครับ ส่วนตัวที่ใช้ขัดหน้าปูนนะครับ จะเป็นแผ่นสีดำนะครับ ก็ที่ใช้ก็ขัดไปเลยครับ แล้วก็คอยตีน้ำคนหนึ่งนะครับ ขัดให้จนหน้าปูนมันเรียบนะครับ การใช้ก็ถือว่าสะดวกดีนะครับ ที่ซื้อมา แล้วก็ทำให้งานเรารวดเร็วขึ้นนะครับ การใช้เครื่องขัดหน้าปูนตัวนี้นะครับ นะครับ ก็ขัดไปจนเต็มแผงนั่นแหละครับ เราก็ตรงไหนที่ไม่เรียบ เราขัดไปแล้วมันไม่เรียบนะครับ เราก็ตีน้ำตรงที่ไม่เรียบนะครับ แล้วก็กลับมาขัดอีกนะครับ หน้าปูนมันก็จะเรียบออกมาเรียบเสมอกันดีนะครับ นะครับ ก็ขัดขัดไปเลยนะครับ ตัวนี้ใช้ไฟบ้านนะครับ ขัด มี มือจับสอง สองมือจับนะครับ แล้วก็ ปั่นขึ้นปั่นลงนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้มอเตอร์หมุน นะครับ นะครับ ก็สะดวกนะครับ รวดเร็วอยู่ครับ ขัดไป ขัด ขัดไปเรื่อยๆนะครับ ก็เราก็ดูไปว่าตรงไหนมันไม่เรียบ เราก็ตีน้ำแล้วก็ กลับมาขัดอีกนะครับ มันก็จะเรียบตาม ตามรอยขัดเลยนะครับ แต่ว่า อ่า เมื่อเราขัดเสร็จนะครับ มันก็จะเป็นรอยเครื่องขัดอยู่นะครับ เป็นรอยกลมๆนะครับ ของเครื่องขอบเส้นเครื่อง เราก็จะใช้เกียงไม้นะครับ ในการ ปาดหน้าอีกทีหนึ่ง ลูบๆให้มันเรียบเสมอกันก่อนที่จะใช้ฟองน้ำนะครับ นี่ครับ ก็แผงหนึ่งก็ใช้เวลาไม่นานครับ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ แล้วแต่แผงขนาดแผง นะครับ ขัด ไปเลยครับ ก็ เครื่องนี้ไม่หนักนะครับ นะ เบา แต่ว่าก็จะมีแรงเหวี่ยง ก็ใช้กำลังแขนนิดนึง ขัดดีนะครับ เครื่องนี้ใช้ดี นะครับ ก็ สะดวกกว่าที่เราใช้เกียงไม้ขัด หน้าอยู่นะครับ เพราะว่าอันนั้นก็จะใช้ เอ่อ ระยะเวลาค่อนข้างมากนะครับ แต่เครื่องนี้นะครับ ก็ ใช้มาแล้ว รู้สึกโอเคครับ ใช้ดีครับ ตัวนี้ก็สั่งมาใช้ สำหรับฉาบ บ้านตัวเองนะครับ นะครับ ทำสองคนนะครับ ในการ ฉาบ แผงแผงหนึ่งนะครับ นะครับ ก็ขัด ทั้งบนทั้งล่างนะครับ คนหนึ่งคอยสลัดน้ำ หรือตีน้ำนะครับ ใช้แปรงนะครับ เพื่อ เพื่อให้ผิว ที่เราฉาบมันออกมาเรียบนะครับ ถ้าเราไม่ใช้ ถ้าเราไม่ตีน้ำนะครับ หน้า มันก็จะไม่เรียบ เพราะว่าการตีน้ำมันจะช่วยให้หน้าปูน นุ่ม แล้วก็เวลาขัดมันจะเรียบขึ้นนะครับ เนี่ยครับ ตรงไหนที่มันไม่เรียบก็กลับมา กลับมาขัดอีกทีหนึ่ง นะครับ ตอนแรกที่ซื้อมาก็ยังไม่ค่อยเข้าใจหรอกครับว่าไอ้เครื่องเครื่องนี้มัน ใช้ยังไง ก็ลองไปดูใน YouTube บ้าง ก็ ทำไปเรื่อยๆ ก็อาศัยประสบการณ์บ้าง ก็ จนหน้างานออกมาดีนะครับ เนี่ยครับ ก็ ขัดข้างบนก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานครับ ดีกว่าใช้เกรียงไม้ ขัดหน้ามันอยู่ครับ มันจะออกมาเรียบเสมอกันดีนะครับ ไอ้เครื่องนี้ ครับ หลังจากที่เราใช้เครื่องขัด หน้าปูนฉาบแล้วนะครับ เราก็ จะใช้ เกรียงไม้นะครับ ลบรอย ของเครื่องอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อให้ผิวมันเรียบเนียนนะครับ นะครับ ก็ใช้เกรียงไม้นะครับ ก่อน จะลูบก็ใช้ แปรงตีน้ำตี บริเวณที่เราจะขัดก่อนนะครับ มันก็จะเป็นรอยกลมๆอยู่นะครับของเครื่องนะครับ เพื่อจะให้มัน เรียบเนียนครับ ก็ใช้ เกรียงไม้ขัดไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ลูบๆนะครับ ตรงไหนที่มันเป็นรอยนะครับ ก็ลูบๆไปเลยใช้เกรียง ไม้ขัดนะครับ ขัดรอยที่มันเป็น รอยกลมๆของเครื่องนะครับ ลูบๆไปนะครับ ก็ จะทำให้ผิวมันเนียนขึ้นนะครับ ก่อนที่จะเราจะใช้ฟองน้ำ ในการ ลงฟองอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ใช้ ใช้เกียงเนี่ยครับ ตรงไหนที่มันยังเป็นรอย ตะปุ่มตะป่ำ แล้วก็ใช้เกียง เติมปูนเข้าไปนิดนึงนะครับ แต่ส่วนมากมันก็ไม่มีรอยครับ เพราะว่าเครื่องนี้ใช้ ค่อนข้างดีและสะดวกนะครับ เนี่ยครับ เราก็ใช้ เคียงไม้ขัด ขัดหน้ามันอีกรอบหนึ่งนะครับ ใครที่ ยัง ดูแล้วยังไม่เข้าใจในการใช้เครื่อง ในการฉาบปูนก็สามารถ แชทถามได้นะครับ ทางเราก็ ก็พอ รู้บ้างครับ แต่ยังไม่รู้ รายละเอียดเยอะนะครับในการฉาบปูนนะครับ ก็อาศัยประสบการณ์ในการทำบ้านตัวเองนี่แหละครับ ว่า ฉาบยังไงนะครับ ในการผสมปูนในการ ฉาบหน้าปูนเนี่ยครับ ต้อง ต้องทำแบบไหนบ้าง เริ่มจากไหนนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนในการ ขัดหน้านะครับ ขัดหน้าปูนฉาบ นะครับ ก็ ตีน้ำไปแล้วก็ใช้เกรียงขัดไปนะครับ เมื่อเราใช้เกรียงไม้นะครับ ขัดหน้าปูนจนเรียบแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการ ลงฟองนะครับ โดยใช้ นะครับ ฟองน้ำนะครับ ชุบน้ำแล้วก็แล้วก็บิด หมาดๆนะครับ แล้วก็ใช้เกรียงไม้นะครับ ในการ ขัดนะครับ หรือ ในการลงฟองนะครับ นี่ครับ ก็ การลงฟองนะครับ จะทำให้ หน้าปูนฉาบของเราเรียบเนียน ขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะขัดเอาเม็ดทรายนะครับ ออกหลุดออกนะครับ ก็จะใช้ก็จะเหลือแค่ หน้าปูนฉาบนะครับ มันก็จะเรียบเนียนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็บิดบิดบิด บิดให้มันหมาดนะครับ แล้วก็ลงฟองนะครับ ปั่นจนทั่วนะครับ ผิวมันก็จะออกมาเรียบเนียนนะครับ ตามที่เราขัด นะครับ นี่ครับ ขั้น ตอนเกือบสุดท้ายนะครับ ลงฟอง ส่วนขั้นตอนสุดท้ายก็ใช้ไม้กวาดดอกหญ้านะครับ ปัดเอาเศษทรายนะครับออก นะครับ มันก็จะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ในการฉาบปูนนะ หากท่านใดนะครับ ชอบคลิปของเรานะครับ อย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาด คลิปดีๆจากทางช่องเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ